และแล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการแข่งขันในรอบแรกวันนี้เรามาดูในรอบที่สองครับระหว่างลุงโคล่าและ Funova ครับ
เริ่มก่อนครับ
เฮ้ยทอยเต่าสิคุณ
ยังยัง ผมเอาขี้ผมเอาขี้ เริ่มก่อนครับผม้
อ่ะ โอ ยเริ่มหลัง เฮ้ยบวกหนึ่ง
ขอชนหมัดหนะครับนี่คนอื่นเขาชนหมัดเดียวเราชนสองหมัดครับผม
เฮ้ย จะสองหมัดเลย
เริ่มครับผม
แหมบอกไม่พร้อม
ก็ไม่พร้อมไงทำอะไรไม่ได้เลยในมือก็เดินจนหนึ่งครับ อ่ะพร้อมแล้วขอโทษ
เฮ้ย เออ
นี่ผมอยากเอาน้องออกกล้องครับผม
อืมซุยคุยในตำนาน
ครับ
เออ
ผ่านครับ
ผ่านเลยจัวเน็ตบอล
ครับปูโอ้โห
ตีตามจำนวนจี้ฟิวชั่นที่อยู่
สามจี้ ในสนาม
ในสนามแต่นะอันนี้ก่อน
ครับผม สนามนี่สนามอะไรบ้างสุภาชาลาใส
สนาม ใช่แล้ว
จริงๆถ้าทำอย่างนี้ไม่ดีนะครับการแข่งโดนเตือนได้นะครับเพราะถือว่ารบกวนสมาธิคู่แข่งขัน
ควิกบอลทิ้งวิกาดครับ
ครับผม
จี้ติดเข็มขัด ติดหินติดหิน ปาไว้หนึ่งใบเจโนเซกบิดจั่วได้สามใบนะครับ
ครับผม
ได้สามใบ ไฮเปอร์บอลครับ
ครับผมและปู่ก็จะเล่นไม่เลิกฮะ
เล่นไม่เลิกครับ เจโนเซกอีก
ครับผมเป็นเกโนเซกตัวที่สอง
อีกตัวที่สองครับ
โอ้โอเคเลยเป็นเด็กที่แบบเสถียรครับผมผมคุยกับจีโน่พี่ <laughs> คุย
เจโนเซกครับ
ครับผม
จั่วอีกสี่ใบครับแม่ เจโนเซกอีกตัว วีสตาร์ครับ
ครับผมหยิบหนึ่งใบครับ
คามิสเลครับ
ครับผมใช้เลยครับ
ใช้เลยครับเลือกสองตัวนี้นะครับ
ครับ
สามจั่วอีกสองใบครับ
ถ้าได้ลูกอมคือผม มอบเลยฮะ
ไม่ได้
โอ้โหยังถือว่าให้ผมได้เล่นนะฮะ
ฮิซุยครับ ฮิซุยครับ
ครับผม นี่แน่เกลียวครับ
ตัวสุดท้ายครับ
เอาลูกอมมาอยู่ข้างล่าง
เอาลูก
คิดดูครับห้าใบครับ หกใช่ไหมฮะ
หก
หกใบครับไม่ได้ก็แย่แล้วครับผมจัดไปครับปู่
บ้าหก
ผมป้อนผมป้อนเข้าปากให้แล้วฮะ
สามสี่ห้าหกไม่ได้เห็นไหม
ป้อนไม่เข้าปากนะฮะ
เศร้าอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับอ่ะถอยครับ
หนีครับผม
ตีเลยครับผมสองเจ็ดครับรอดนะครับ
สองเจ็ดครับ เชิญแรกสองเจ็ดครับ เราเชิญครับจวนหนึ่งครับ ติดจี้ครับผมขอหนึ่งตัวมาคุยหน่อยครับ
โอเคได้ครับ ถอยครับ
ครับผม
ตีเลยครับ สามไพร
แย่แล้วฮะอาการหนักครับ ไม่ จั่วสามครับหนึ่งฝีเท้าเร็วครับผมจั่วหนึ่งครับผมจักรยานวิบากครับผมเลือกสองใบหยิบสองใบเลือกหนึ่งใบในนั้นเลือก
ยอดเยี่ยม
Hyper Ball ครับ ใช้ Hyper Ball ครับ
ครับผม
ไม่ตั้งก็ไม่ไม่ซิ่งก็ซีครับชั่วโมงนี้
ถูก
เดนเน่ครับ
ทิ้งหมดมือโจหก
ใช่ครับผม ปาโตกิวะครับระเบิดเกลียวครับผม
ไปด้วยกันทั้งคู่
แล้วก็ขออนุญาตลงเดนเน่นะครับทิ้งครับมีแมรี่พลังงานพื้นฐานแล้วก็สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ
ครับ ได้เลย
ได้จั่วอีกหกครับ
ถูกต้อง
หนึ่ง เติมครับผม ส่งต่อพลังงานครับส่งต่อพลังงานครับหยิบพลังงานพื้นฐานได้หนึ่งใบนะครับ ไฮเปอร์บอลครับผม โคแบทครับ ลงโคแบทครับจวดสี่ครับผม
ครับ แป๊บหนึ่งนะ
เน็ตบอลครับ ผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมขอ
ตี
น็อกครับ สองไพ่ครับ
ตัววิกบอลครับทิ้งมิวครับ
ครับ เคลียร์มือนะฮะ
อ่าเฮฟวี่บอล
เฮฟวี่ครับผม
จี้
ครับผม
ลงอันนี้ครับฟิลโบเวอร์ครับ
เป่าตัวเองครับ
เป่าตัวเองครับ ปาลูกอมหนึ่งใบครับ
ไอ้ชา
แล้วก็เจโนเซกครับจัวสี่ใบ
เมื่อกี้มือยังตันอยู่เลยนะฮะตอนนี้เขาเคลียร์เกลี้ยงเลยนะฮะ โอ้โหไม่แล้วเกียวพายุครับผม
ครับผม สามไฮเบอร์บอลไฮเบอร์บอล
ครับผม แล้วเฮียทิ้งนะฮะ ครับ
มาแล้วมิว ปัดอีกรอบครับสี่ใบครับ โอเคตีเลยครับ
น็อกครับ
ครับผมสองไพ่ครับ
Hyper Ball ครับ
ครับผม
พาวเกรียวีสโตร์
นี่มันตีเท่าไหร่วะเนี่ย
มิวตีเท่าไหร่ครับ
ตานี้ยังตีไม่ได้ครับตีแล้ว
ไม่เดี๋ยวยูหนี
ตีสองร้อยสองร้อยสิบ
ตีได้อีกสองร้อยสิบใช่ไหมครับ
ใช่ได้แค่สองร้อยสิบ
ถ้ายูโยนลูกอมไปกี่ลูกแล้วขออนุญาตเช็คหน่อยฮะ
สองอะไรครับ สองเมตร
อืมยังเหลืออีกสองเม็ดนะ จัดครับ
กำลังงงอยู่
ใส่หมดใส่หมด
โดนโดนทั้งแมรี่โดนทั้งจัดงงหมดแล้ว
อาควาแพดครับ จี้จากมือครับ วีตาครับ
อ่า นะสองเก้า
สองเก้าครับปู่
จัวผมก็ last turn แล้วเหมือนกันนี่ last turn นี้
โอ้โห ขู่ผมด้วยคำว่า last turn
ไม่ ถ้าผมตีไม่จบ turn นี้ผมก็แพ้เออก็จบทั้งคู่
ก็จบทั้งคู่ครับผม มาละหนึ่ง
เทเชอร์ครับ
ครับเอาเอามิทิริ catcher นึกว่าโปเกมอน catcher แต่ยูยังตีไม่ได้เนาะต้องถอยก่อน
ใช
อ่า
่ เทเชอร์ของไปเลย
ครับ ครับ มิทิริ catcher คือเคลียร์มือฮะ
เคลียร์มือครับ
ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะ
หกใบ สมุดบันทึกเพื่อนครับ
ครับผม ที่ผมต้องซอยกุดมาลงไปอยู่ข้างล่างให้ได้นะฮะ
ไฮเบอร์บอลครับไม่หาอะไรเลยแล้วก็เทเชอร์ครับไม่หาอะไรเลยอันนี้ถือว่าตัดแล้วกัน
ครับผม ต้องตัดต้องตัดนะต้องตัดด้วยนะอ่า
ต้องตัดไหมตัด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 
ต้องตัดตามกฎอ่า
อ่ะ
สี่ใบ
หกใบครับ หมดมือ
ยังไงก็รีดสำเร็จฮะ
จะหมดแล้ว
ต้องน็อก turn นี้ให้ได้ครับ มาแล้วครับ
จบแล้วจบแล้ว
กุดมาครับอืมเยี่ยมครับ
ขอบคุณครับ
จบด้วยกุดมาครับผม
และก็เป็น Funova นะครับที่ผ่านเข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศได้แล้ว และคราวหน้าเรามาติดตามการแข่งขันระหว่างทีม Directed และ Gino จาก เอ็น เอ็กซ์ Channel กันครับ